EQH นะครับย่อมาจากอะไรนะครับและใช้เทรดร่วมกับนะครับ SMC ยังไงรวมถึงวิธีวิเคราะห์วิธีหาจังหวะเข้าเทรดด้วย EQH เนี่ยนะครับเทรดยังไงนะครับไปชมคลิปนี้กันเลย สวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับวันนี้มาอธิบายความหมายของคำว่า EQH กับ EQL นะครับ EQH กับ EQL คืออะไรนะครับก็คือลักษณะของราคานะครับนะที่เอา EQH ก่อนแล้วกันเนาะ EQH เนี่ยลักษณะของราคาก็คือเป็นลักษณะของการนะครับ สัญญาณที่เท่ากันของแนวราคา High นะครับพูดง่ายๆก็คือ Sideway นะครับกราฟปรับตัวขึ้นแล้วก็ Sideway เห็นไหมครับ แต่ว่ามีราคา High บางส่วนที่ทำ High นะครับเหนือ High ก่อนหน้า แบบนี้ครับแล้วสุดท้ายเนี่ยกลับมาปิดในกรอบ Sideway เดิม ลักษณะแบบนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการเกิด stop loss hunt นะครับนะครับซึ่งหมายความว่านะครับราคาพยายามดันกรอบ sideway ขึ้นไปแล้วสุดท้ายเนี่ยกลับมาปิดในกรอบเดิมหมายความว่าเร็วๆนี้เนี่ยอาจจะมีการเกิดการกลับตัวเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าขึ้นไปกิน SL แล้วนั่นเองนะครับนะ ส่วน EQL นะครับ EQL ก็คล้ายๆกันนะครับก็คือลักษณะของการ sideway ของกราฟและมีการ break out นะครับแนวราคา low เห็นไหมครับ กรอบนี้ เห็นไหมครับมีการเบรกกรอบลงมานะครับเป็น stop loss hunt นะครับก็คือลงมากิน SL นั่นแหละนะครับเสร็จแล้วเนี่ยสามารถกลับเข้าไปปิดแท่งเป็น price action buy หรือว่ากลับไปอยู่ในกรอบ sideway เดิมได้ลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการสะท้อนแรงออกมานะครับนะอาจจะเหวี่ยงลงมา SL หรือว่า clear order buy ก่อนแล้วก็ยกขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ EQL กับ EQH เนี่ยสามารถใช้ประกอบกับการเทรดแบบ SMC นะครับซึ่งก็อยู่ในหลักการเดียวกันนะครับเมื่อจบ EQL แล้วสามารถนะครับเกิด BOS ได้นะครับก็คือทำราคา High เหนือราคาHigh ก่อนหน้านะครับตรงนี้BOS เห็นไหมครับก็คือลักษณะของการไปต่อแล้ว break high ได้นะครับจบ EQL นะครับปิด BOS ตรงนี้ก็จะเป็นเหตุผลให้เพิ่มเหตุผลในการเข้าเทรดนะครับตามแนวโน้มก็คือมีการลงมาเคลียร์ position นะครับนะฮะฝั่ง buy ก่อนแล้วก็ยกขึ้นพูดง่ายก็คือลงมากิน stop loss แล้วก็ปรับฐานขึ้นต่อนั่นเองนะครับส่วนลักษณะของการเกิด EQH เนี่ยนะครับเป็นการเกิดลักษณะของการกิน stop loss นะครับฝั่ง sell นะครับนะแล้วก็กลับมาที่กรอบ นะครับ sideway เดิมเห็นไหมทำราคาปิดในกรอบ sideway ก่อนที่จะปรับตัวลงมานะครับทำ change of character นะครับแล้วก็ปรับตัวลงนั่นเองนะครับนะนี่เลยนะครับนะเห็นไหมมีการ break out low นะครับแล้วก็ปรับตัวลงมาทำ low ใหม่นะครับมี CHOCH หรือว่า change of character นะครับก่อนที่จะลงต่อนะครับในลักษณะแบบนี้เลย นะครับนะเพราะฉะนั้น EQH EQL นะครับเป็นตัวช่วยยืนยันเรื่องของการเทรดตามนะครับการเทรดรูปแบบ SMC กันบ้างนะครับสำหรับคำอธิบายเรื่องของ EQL EQH นะครับช่วยเทรดในลักษณะการเทรดแบบ SMC นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับสามารถเอาไปดู ร่วมกันกับคลิปก่อนหน้าได้นะครับนะขอบคุณที่ติดตามครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ